สวัสดีค่ะ สปาย ชวันภัสร์ คงนิ่ม อายุ 24 ปี จบการศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ว่าธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วเรามีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปทำลายเขา สปายเป็นคนที่รักธรรมชาติจริงๆจากใจ เหตุมันเกิดมาจากการที่สปายรักสัตว์ และสปายคิดว่าการที่เราดูแลรักษาธรรมชาติเนี่ย สัตว์ที่เขาอยู่ในระบบนิเวศต่างๆ เขาจะไม่ได้รับผลกระทบ การที่เราช่วยกันดูแลไม่ให้มีขยะ ไม่ให้มีสิ่งสกปรกที่จะไปรบกวนเขา มันจะทำให้เขาอยู่กับเราได้ สปายอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้ทุกคนอนุรักษ์และก็รักษาธรรมชาตินี้ไว้ แล้วสปายก็เห็นว่าองค์กร Miss Earth ก็ให้ความสำคัญกับธรรมชาติ ถ้าสปายได้เป็นหนึ่งในทีม Miss Earth Thailand 2022 นะคะ สปายเชื่อว่าสปายจะมีเสียงที่ดังขึ้น ที่จะบอกกับคนรอบข้าง บอกกับเพื่อนๆ ให้หันมาช่วยกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตเพื่อ save โลกของเราได้ค่ะ So I want to tell all humans on this earth that let's do something to save the earth today because the smallest action is that all matter. Thank you.